นี่ได้วะ ขาดเงินส่ง <laughs> โทรไปทวงหนี้หมู่กัน สิรับสายบ่เด้
Yes!
ฮัลโหล
เอ้าฮัลโหลเสี่ยว เออเสี่ยว ไปได้สบายดีอยู่บ่
โอ้เรื่อยๆช่วงนี้
อ่าได้ยินว่า อันนั้นการงานน่ะ
บ่ได้ใช้ บ่ได้เข้าบ่ได้ใช้ไปว่าซะเนาะคนไปบอกก็ได้
<laughs>
ได้เลื่อนเยอะเสียตำแหน่ง
โอเคเนาะเสี่ยวเนาะเสี่ยว
โอเค
โอ้ยกูอยู่หน้าห้องหมออยู่เดี๋ยวนี้เสี่ยว มีเรื่องจำเป็นรบกวนเสี่ยวเด้อเงินที่ยังค้างเฮาอยู่สิบเอ็ดล้านนะเสี่ยว
ไป
โอนเฮาแหน่เฮาสิเข้าห้องหมอเลยเนี่ยเฮาทุกข์เฮายากหลายช่วงนี้
โอ้ฟังเด้อเสียเด้อช่วงนี้ก็ยังลำบากอยู่ทางนี้ก็ จะเป็นเอ็นอุ่นทางพี่น้องของหมอลูกหลาย ทางพ่อเฒ่าก็เป็นเบาหวานเอาเงินเอาคำไปซอยเพิ่นช่วงนี้ยังหาให้เสี่ยวบ่ทันได้ดอกเด้อ เสี่ยวอดเอาเขาใส่ให้เขาคนนี้บ่โดน
โอ้ โอ้เสี่ยว โตเฮาว่าเฮาลำบากโตลำบากกว่าเฮาอีกเนาะเสี่ยวเนาะ
แม่นได้เสี่ยว
เฮาถามเงินนี่ ลูกเจ็บนายไข้แม่เฒ่าบ่สบายอยู่บ่เสี่ยว เฮาจอดอยู่หน้าห้องหมออยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ เอาจังซี่ไปเสี่ยว สิบเอ็ดล้านนี่เฮาขอแต่ห้าล้านก็ได้เสี่ยวเอ้ยเฮาบ่เอาดอกเงินดอกนำเสี่ยวลดให้เสี่ยวนี่แหละ ขอซะสิเข้าห้องหมอเลยหน้าห้องหมอเดี๋ยวนี้นะเสี่ยว
ขอบใจเสี่ยวขอบใจที่รุดให้เป็นครึ่งพู้นแต่นั่นเนี่ยห้าล้านก็ยังบ่มีเสี่ยวเอ้ย ใจคอเสี่ยวก็สิ มาถาแต่เงินนำเฮานี่บ่เข้าโรงหมอนี่เนาะตายเฮาก็ลำบากคือกันเบิดช่วง
โอ้เสี่ยวโอ้ขอโทษหลายๆได้สั่นเท่านั้นโอ้เฮาขอโทษหลายๆที่รบกวนเวลาเสี่ยว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยินดีให้รบกวนบ่เป็นหยังดอกเรื่องส่ำนี้
อืมเสี่ยวเสี่ยวเดือดร้อนหยังบอกเฮาเด้อบัดเฮาซอยหยังเสี่ยวได้เฮาสิซอยดอก
โอ้ขอบใจขอบใจนี่แหละคือว่าเรื่องยูกยาเบาหวานพ่อเฒ่านี่แหล้ว
อืม
พอมีให้ยืมอีกจัก สองพัน บ่
อ๋อซั่นเอาตามนั้นเนาะยอมแล้วแบบนี้นะเอาเอาขอโทษหลายๆที่รบกวนเสี่ยวเด้อ เดี๋ยวเฮาสิไปขอเงินทางหน้าก็ได้ไปของหมอนี่
เอ้ยบ่เป็นหยัง โอเค อดเอาเด้อเสี่ยวเด้อเจ็บเป็นหยังก็อดเอาเฮายังบ่มีช่วงนี้
เสี่ยว เสี่ยวเด้อนี่ โอ้ หมดคำสิเว้า <laughs> โอ้ น่าสิพามาเฮือนนี่เห็นบ่กูทวงเงินทวงคำก่อน เบิ่งเฮือนกูนี่ โอ้แต่